สวัสดีครับผมเก่ง Family นะครับวันนี้ ผมพามาดูรถสวยๆเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบห้า E สีขาวครับ มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยนะครับดูสีขาวครับขาวสวยเลยครับ ขาวใส นี่ครับ รถเดิมๆนะครับเดิมทั้งคันครับ นี่ครับเป็นตัว E นะครับตัวนี้ ขาวสวยมากครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับนี่ครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับเบาะหนังให้เข้ากับคอนโซลนะครับเป็นสีดำเหมือนกัน นะครับประตูแผงประตูเป็นสีดำนะครับ คอนโซลแผงประตูไม่มีริ้วรอยนะครับดูพวงมาลัยครับ ดูด้านหลังครับ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ กิ๊บๆเลยครับดูภายในครับไม่มีริ้วรอยเลยครับดูห้องเครื่องนะครับ เรามาไล่ดูความเดิมกันเลยนะครับนี่นะครับหัวน็อตครับไม่มีขยับนะครับ แก้มครับ ไม่มีขยับนะครับ เดิมหมดเลยครับคานหน้า เดิมทุกจุดครับ นี่ครับไล่ไปเลยครับ เดิมหมดครับน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่ครับสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบหมดครับ ฝาเดิมๆครับ เราชมความเดิมด้านหน้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ไล่ดูความเดิมกันเลยนะครับดูน็อตครับ นี่ครับไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บครับ เดิมครับตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับเดิมหมดครับน็อตไม่มีขยับครับ เดิมทั้งคันครับคันนี้ แต่สีภายนอกมีเก็บสีมาบ้างนะครับแต่ไม่รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอนครับรับประกันทะเบียนพร้อมโอนครับผมมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย